มีหยังก็บอกข่อยเด้อพี่น้อง ข่อยลงพื้นที่หลังจาก อันนี้ละหลังจากอ่า <coughs> หลังจากไล่สดกลุ่มปิดแล้วพุ่นละ เพราะว่าข่อยข่อยได้ไปไล่สดกลุ่มปิดก่อนช่วงนี้ ช่วงนี้ไล่สดกลุ่มปิดก่อนวันนี้ซ้อมใหญ่พรุ่งนี้วันจริงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปักหมุด ขายบาทน้ำแอดมินห้องปักหมุดเด้อ ทำบุญน้ำกัน เมื่อนี้ฝนตกเมื่อเมื่อพี่น้องขอนแก่นก็ได้ <coughs> ขอนแก่นฝนตกหนักมาก ไม่หยุดไม่หย่อนเลย เพิ่งไปช่วยเหลือ ศูนย์พักพิงมา คอยก็เปิด จี พี เอส พี่น้องคอยบ่เคยไปหมองนี่ หมองนี่คอยบ่เคยไป ก็เลยได้เปิด จี พี เอส ในการ รับชมรับฟัง แม่พูดอยู่ว่าเมื่อเช้าอยากอพยพไปหาผู้ใหญ่บ้านที่ขอนแก่นแต่แม่เป็นอสมไปไม่ได้อ๋อ ไม่เป็นไรนะครับส่วนใครมาได้ก็มาหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อ เดี๋ยวสิจานหาหมองอยู่หมองเศร้าไปให้ ผู้ใดมาเป็นครอบเป็นครัวก็ได้อืม หมองอยู่หมองเศร้าบ่อืดดอกเดี๋ยวสิจานหาให้แต่ว่าคัน มันเต็มก็ต้องใช้เวลาเนื่องตอนตอนนี้ก็พยายาม ใช่อย่างไรก็ช่วยกันไปพี่น้อง รวมแรงรวมใจโปรนิดโปรน้อย มาพี่น้องเนาะ สิครับรถไปใช้วัตีพี่น้องสิครับรถไปมอง ซ้อมกุ้มปีด รอบนี้กุ้มปีดกับกับกับมีคือเก่าเด้อบ่ได้เลื่อนบ่ได้หยังเพราะว่า ทุกอย่างมีการ plan ไว้แล้วนะครับผมทุกอย่างมีการจองมีการเช่าอะไรหมดแล้วก็เลยอ่ะ ดำเนินดำเนินการต่อไปแต่ว่าอย่างหน่อยเฮาก็ได้หาเงินสมทบพี่น้องเฮา เอฟ ซี เฮา แฟนคลับเฮานะพี่น้องเนาะ อย่างน้อยเราก็ได้สมทบ ในการแบบว่า หารายได้นะครับ เพราะว่ากลุ่มปีจะไหนเขาก็เฮ็ดอยู่แล้วไหม เอาไหนๆเขาเฮ็ดอยู่แล้วเขาก็ เอากำไรหมองนี่แหละไปให้เพื่อนลดเศร้าเออรอบนี้อีพี่นี่สนดอกว่า ก็เลยมุ่งเน้นมุ่งเน้น ต่อไป มากินกาแฟจะค่ำกว่านะพี่น้อง มีแต่คนหลายบ่มีแต่ฝนตกบ่ ฝนตก ฝนตกพรำพรำ ซื้อกาแฟก่อนพี่น้อง ซื้อกาแฟก่อนนะครับ ฝนตก เดี๋ยวไปซื้อกาแฟแป๊บนึงนะครับก่อนที่เข้าโรงละคร ไปซื้อกาแฟข้าวกับพี่น้อง ไปซื้อกาแฟข้าวก่อน พี่กันแจกบัตรร่วมสมทบตอนนี้ ผมจะบอกว่า อ่า แม่ขวัญระยองซื้อบัตรแจกสามร้อยใบ แม่ขวัญระยองแม่ขวัญระยองซื้อบัตรแจกสามร้อยใบ อืม แม่ขวัญระยองซื้อบัตรแจกสามร้อยใบพี่น้อง คนคนลูกบักคักเลย FC น้องยูริ ซื้อบัตรแจกสามร้อยใบ บัตรกลุ่มปิดนี่ ซื้อสามร้อยใบพี่น้อง ข่อยย่อมเลยสุดยอดมากๆ แกแบบว่าช่วงนี้แบบว่ามันเป็นช่วงแบบว่า คนแบบว่าไม่มีกำลังใจในการดูอะไรเงี้ยแกเลยอยาก support ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแบบ ซื้อบัตรร่วมสมทบสินาการแสดงสินะพี่น้องร้อยยี่สิบเก้าบาทแล้วก็แกทำมาสามร้อยใบแกแกแกบอกว่าแกซื้อสามร้อยใบแจก FC ดูดูผ่อนคลายคลายเครียด ใครจะโอนเกินก็ได้เด้อทำบุญช่วยกัน อ่าถ้าจะโอนเกินรบกวนแจ้งด้วยนะครับรบกวนแจ้งในในระบบสลิปด้วยนะครับ คือผมจะนับเป็น นับเป็นใบเป็นใบไปนะครับเวลาเวลาเวลาระบบมันนับมันนับเป็นใบเนาะ ตอนนี้อยู่ที่อเมซอยู่อเมซอนนะครับมาแวะอเมซอน ก่อนที่จะเข้าไปเช็คงานเด็กน้อยซ้อมละครกลุ่มปิดตอนสีกาหงรอบนี้ สุรินทร์ในเขตเมืองสุรินทร์เป็นพื้นที่อันตรายแล้วค่ะ อ่าถ้าใครมาขอนแก่นนะครับทักมาหาผมเลย จริงๆแล้วผมไม่ได้ผมไม่ได้มีแบบว่ามีเงินมากมายแต่ว่าผมก็อยากช่วยเหลือพี่น้องคนไทยด้วยกันนะครับใครเดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์เนี้ยไม่มีที่พักก็ติดต่อมาหาทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้เลยนะครับ
ร้อยได้ครับร้อยยี่สิบ
ครับ อ่า black coffee ครับ
เป็นเย็นนะครับ
ร้อนครับ
รอแค่เล็กแค่ใหญ่ครับ
ใหญ่ครับ
เงินเดินทางนะครับ
เดินทาง
ห้าสิบบาทครับ ประมาณหนึ่งร้อยมีสะสมแต้มไหมครับ สะสมแต้มไหมครับ
ไม่ครับ
เงินทอนห้าสิบบาทครับไปเสร็จขอเลขคิวสักครู่ครับ
จริงๆอ่ะจริงๆ อี พี นี้เกือบเลื่อนแล้วนะเพราะว่ากลุ่มปิดเรากลุ่มปิดเราวางแผนไว้ล่วงหน้าเนาะ จริงๆรอบนี้ อี พี ห้าสิบเอ็ดอ่ะเกือบเกือบได้เลื่อนออกไปแล้วเพราะว่า มันมีเหตุการณ์ไม่ค่อยปกติเราก็เลยแบบปรึกษาทีมงานว่าเออเราจะเลื่อนไหมการแสดงของเราสินะผมก็เลยว่าโอ๊ยมันเลื่อนไม่ได้หรอกเพราะว่า ทุกอย่างมันเตรียมไว้แล้วสิ่งที่เราจะช่วยกันได้ก็คือนะครับหนึ่งแหละ เราก็ รอบนี้เราไม่เอารายได้เลยเราเราเรารับเรารับกำไรมาแต่เราไม่รับเราจะส่งต่อไปเป็นซื้อของเครื่องใช้พวกอาหารการกินพวกของทหารนะครับพวกอาหารแห้งทานง่าย ตอนนี้อาหารนะเยอะมากแต่ว่าของที่ขาดเป็นพวกทิชชู่นะครับผมพวกน้ำดื่มจะเป็นจะเป็นขาดตัวนี้มากกว่า สิ่งที่ผม สิ่งที่ผมทำได้ก็คือ สมทบพวกตรงนี้พอเงินเงินกับบรัวสีซ้ำใดพี่น้องแต่ว่าการเข้าสมทบเครื่องทิชชู่เออพวกพวกผ้าอนามัยพวกแบบ อะไรเงี้ยพวกแพมเพิร์สอะไรเงี้ยของเด็กเออหรือว่าเป็นพวกนมผงของเด็กที่แบบต้องการใช้จริงๆถ้าเกิดส่วนของส่วนของทหารก็เป็นพวกอาหารแห้งกินง่ายพกพาง่ายพวกเมล็ดพวกของที่มันไม่บูดไม่เสียอาหารแห้งที่แบบกินกินในป่าในดงได้เสียพี่น้อง ซีนคอย support ตรงนี้นะครับเพราะว่าคอยกับคอยกับ อันนี้ใช่ไหมครับพวกนี้ครับ ฝนตก ฝนตกพรำพรำ ฝนตกพรำพรำอ่ะ เปียกหมด